สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นนิ้วกันนะคะ
ทำอะไรคะ เออเล่นไง
คุณครูนั่งลงตึง
เอาเข้าหน้าหนูสิจะได้ง่ายเออ
เกรด A ขึ้น ตึง นี่คือเกรด A เกรด A นั่งลงตึง เกรด B ยืนขึ้น ตึงอ้าวทำไมเกรด A ถึงยืนขึ้นล่ะอ๋อก็ไม่อยากให้เป็นนิ้วกลางไง นักเรียนทั้งหมดนั่งลงตึง นักเรียนทั้งหมด ยืนขึ้นตึง
อืม
ตึงอ้าวทำไมคุณครูยืนด้วยล่ะโอ้ไม่รู้สิ ครูงงอ่ะ
ไหนครูนิ้วอะไร
ครูนิ้วโป้งค่ะ
เอามาอีกรอบดิ
คุณครูนั่งลงตึง นักเรียนทั้งหมด นักเรียนเกรด A ยืนขึ้นตึง นั่งลง นักเรียนเกรด B ยืนขึ้นตึงอ้าวทำไมเกรด A ยืนด้วยล่ะอ๋อก็ไม่อยากให้เป็นนิ้วกลางไง
อืม
โอเคนั่งลงตึง เด็กๆทั้งหมดยืนขึ้นตึงอ้าวทำไมครูยืนขึ้นด้วยล่ะอ้าวก็ไม่รู้สินะ ครูจำไม่ได้อะ
อืมครูจำไม่ได้
เย้บ๊ายบาย